สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ ZUCATA FARM นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เรามาชมกันนะคะว่าที่นี่มีสถานที่อะไรให้เราท่องเที่ยวบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะเข้ามานะคะเราจะพบกับ รถถังนะคะกับเฮลิคอปเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นซากเก่านะคะที่เขานำมาจัดแสดงให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เพลิดเพลินมากเลยค่ะ ค่ะเข้ามาบริเวณด้านในนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงรถเก่านะคะ มากมายเลยค่ะ วิจุดเข้านะคะสไปเดอร์แมนเลยค่ะ ขวัญใจของน้องมิ้นเลยนะคะเนี่ย ถัดไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นกแก้วค่ะ นกแก้ว หลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงยีราฟสามตัวแล้วนะคะ
แม่ลูกเขากระโดดลงไป
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ลูกสาวบอกว่าให้ไปยืนอยู่ใกล้ๆมันนะคะ
ไม่ได้โดนงับหัว
แล้วมันจะงับหัวเราไหม
แสบตามากเลยมองไม่เห็น
มองไม่เห็นแม่เลย แม่ก็มองไม่เห็นหนูเลยเนี่ย เอ้ยเราไปอยู่ใกล้ๆกันไหม ค่ะเบื้องหลังนะคะ ก็คือยีราฟนะคะ จะเข้าไปใกล้กว่านี้ก็คือกลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ถอยหลังเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ กระดึบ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 
ตัวมันวิ่ง
แม่ก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย นี่พามาดูใกล้ๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยเนาะ ไปถ่ายกันนะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าที่นี่มีอะไรอีกนะคะ ที่นอกเหนือจากยีราฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ไปดูหอคอยทางด้านนู้นนะคะ เห็นไหมคะไกลๆทางด้านนู้น
ใส่ให้ดู ใส่ดูช้างไหม
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูหอคอยนะคะ
ช้างนะ
นู่นไกลๆหนุนหอคอย เดี๋ยวแม่จะพาไป ค่ะจริงๆแล้วนะคะ แดดก็ ร้อนพอประมาณอยู่นะคะ แต่ว่ามีลมอยู่นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ
มันก็ร้อนจริงๆก็ไม่หนาว มันร้อนไม่หนาว แดดมันส่องมองไม่เห็น
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนกยูงก่อนนะคะ
แม่แม่แม่ตอนตอน ตอนดีแล้วมัน
ค่ะที่เรามองเห็นด้านหน้านะคะ ก็เป็น กวางนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนอนกันอยู่นิ่งเลย ค่ะ
กินไหม
เด็กน้อย
<laughs> ดึงดึง
เอาหญ้าให้น้องกวางนะคะ
ดึงแรงอ่ะอ่ะก็
แรงจับดีๆ
ก็เขาหิวนี่หิวไหม
เขาอะ
อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่เรนเดียร์เหรอ อ๋อเรนเดียร์ต้องมี
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อี พี นี้นะคะที่ ZUCATA FARM จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะสวนสัตว์ใหม่นี้นะคะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะแล้วก็ ยังไม่ทันได้ สมบูรณ์นะคะประมาณอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ที่แล้วเสร็จนะคะ
แม่เรายัง แม่เราไม่ได้ดูสัตว์ตัวนี้เชื่อปะแค่ แต่เรามีทาง
ค่ะถ้าเพื่อนชอบนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะถ้ามีสถานที่ที่ไหนนะคะหรือแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนนะคะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะคะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย